ต่อไปนะคะ เมนูที่นาวาจะทาน วันนี้คือจะกินอะไรสปาเกตตี้อะไร
สปาเกตตีชีสบอล
ชีสบอล
ชีสในหมู
ชีสในหมู
ปั้นปั้นปั้นหมักหมักแล้วก็ปั้นแล้วก็เป็นเหมือน meatball ใส่ชีสข้างใน
เยอะเนาะ
แล้วก็ทอดแล้วก็กิน
ไม่เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ไม่ได้ ถ้า meatball อ่ะหมูมันจะไม่สุกไม่ได้ ไม่เอาชีสโอเค หมูสับนี่หมูสับ เอาเส้นอันไหนคะ คุณเลือกเส้นมา
This one.
เอ้ยอย่ามันมักกะโรนีเนี่ย อันนี้แป้งข้าวโพดค่ะ หมูมันจะได้นิ่มๆนะคะ เนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นะกิจกรรมกับลูกมาแล้วนี่ หอมสับค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ น้ำมันหอย Worcester sauce นะคะ
อือหือ ใส่อีก
นิดเดียวนิดเดียวจะมีสไตล์แบบฝรั่งนิดนึง
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
และก็พริกไทย และเราต้องไม่ลืมนะคะที่สำคัญไข่ค่ะ อ้อมจะใส่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าใส่ใน หมูของนาวาแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใส่อ้อมจะใส่แต่ไข่แดง
แม่ มือวาเละอะค่ะ
ประเด็นวันนี้นะคะที่เราต้องปกติเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเนี่ยจะแบบทอดเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ทอดใน ซอสที่เราทำเสร็จแล้ว แต่ในเมื่อมันเป็นหมู
ไม่ควรจะกินดิบดิ
เราไม่ควรกินดิบ เราต้องทอดก่อน
แม่
น้ำมันเข้าได้นะคะ สปอนเซอร์
มาสปอนเซอร์ได้เลยนะคะ
ไฟไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวไหม้ คือจริงๆนะอ้อมว่านะ คือแค่นี้ก็คือกินกับข้าวสวยได้แล้ว เพราะว่าอันนี้คือ
หมูก้อนทอด
หมูก้อนทอดปกติที่บ้านทำนะคะ ที่บ้านก็จะทำแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เป็นหมูก้อนทอดจริงๆ ก็คือจะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ แบนๆเหมือนแบบ อารมณ์แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ทานกับข้าว แต่ในหมูก้อนทอดนี้ก็จะมีอีกหนึ่งอย่างคือจะสับผักใส่ลงไปด้วย โอ้ไม่ไหม
อ้าวไม่ไม่ไม่ Golden brown, golden brown, golden brown and golden brown.
อันนี้ใช้น้ำมันมะกอก ก็ต้องดูให้ดีนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นน้ำมันมะกอกสำหรับอะไร มันจะมีสำหรับ
ผม
ฮะ
น้ำมันมะกอกผมมา olive oil นะ
ผมเหรอ
ผมแต่ที่แม่บอก
บอยซื้อที่ซูเปอร์ไว้ทำกับข้าวไม่ได้ไว้เสร็จ หลังจากนั้นเราจะทำน้ำซอสนะคะ น้ำซอสของบ้านเรา เอางี้เป็นแบบไทย way นาวา and แม่จ๋า way นะคะ
The Thai.
เด็กๆก็จะทานแบบนี้อ่ะหอมลงไปเลยมะเขือเทศ จะใช้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กค่ะ แล้วเราก็ใส่
I'll go.
ไทม์ไปด้วยค่ะ ไทม์แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย
Hey, bro.
เอากลิ่น ลูกหนี ลูกหนีไม่รู้ทำไง ผัดเป็นสองมือเลย อันนี้เดี๋ยวไหม้ อ่ะโรสแมรี่มา เนี่ยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ผัดแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไอ้พวกสมุนไพรออกนะคะอันนี้เอากลิ่น ผัดไปนี่คือน้ำซอสของเรา คือแค่นี้เลยมันก็คือจะแบบมีรสชาติมีความหอมแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยู่เป็นบ้านนะคะแล้วปลูกนะปลูกไทม์ไว้นี่คือไทม์นะคะแล้วก็โรสแมรี่ไว้นะคะ ถ้ายิ่งตัดแล้วก็มาใส่เลยนะ หอมมาก ผัดไปเรื่อยๆจนเละค่ะแล้วพอเละเสร็จแล้วเราก็จะไปใส่เครื่องปั่นอยู่ดีค่ะประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ เอา ใบต่างๆออกหลังจากนั้นเราก็ปั่นค่ะ ใส่พริกไทยหน่อยค่ะ
พริกไทย
ใส่เกลือค่ะเกลือ
มาเดอร์ระวังนะคะ
ประมาณหนึ่งพอ อันนี้เราก็เคี่ยวให้น้ำมันงวดลงไปนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวพอเราขูดชีสใส่ชีสลงไปนะคะ ก็คืออร่อยแล้ว นี่ค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาเจ้าหมูก้อนของเราเนี่ยนะคะ ลงไปโลด อันนี้เป็นชีสพาร์มาจาโน่เป็น ชีสพาร์มาซานใส่ลงไปค่ะขูดแบบนี้20
พาร์มาซาน
ครั้งก่อน
ว้า
เราก็ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะสปาเกตตี้หมูก้อน
ทอด
ทอดค่ะเสร็จแล้ววันนี้อันนี้ทำง่ายมากแล้วก็แบบเสาร์อาทิตย์ก็
Spaghetti pork
มา
Spaghetti pork meatball
เฮเฮ ฮาฮาไม่ได้ใช้แบบว่าอะไรเลยนะนี่นะเห็นไหมเห็นไหม
Spaghetti
เห็นไหม
pork
สุขภาพคุณน่ะเห็นไหม
meatball
ต้องอย่างนี้ จบ เอาอีกมีบ่อยไหม